สวัสดีครับ กลับมาพบมือจกสายโหดครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ อันนี้หน้างานใหม่ครับ กับนาข้างๆนะครับ เจ้าของนาชอบครับ ติดใจเลยอยากให้พวกผมมาทำทางครับทำถนน ทำถนนจากตรงโน้นครับขึ้นมาครับ นี่เขาปักหลักไว้รอแล้วครับ แล้วก็หน้างานใหม่อยู่หลังโรงเรียนนู่นครับ ประมาณสามไร่ปรับที่นาครับ พวกเราทำงานดีก็อย่างนี้แหละครับ เจ้าของนาเลยชอบครับ พวกเราไม่เอาเปรียบครับ กับรถเสียสมศักดิ์รถขุดคูโบต้าแปดตันครับ มือขับโดยจามปิวครับ ทำถนนขึ้นมา ตรงนี้เขาปักหลักไว้รอแล้วครับ ปักหลักทำถนนขึ้นมา จากข้างล่าง ทางโน้นครับ ขึ้นมา จากถนนถนนใหญ่นะครับ เสริมนิดๆแล้วก็แล้วก็ ขึ้นมาตรงนี้ครับ หน้างานใหม่เดี๋ยว คลิปหน้าผมจะถ่ายให้ดูอีกนะครับ ตอนทำ เขารอหลายวันแล้วครับ แล้วขอขอบคุณที่เข้ามารับชมและรับฟังนะครับ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ คลิปหน้าผมจะถ่ายให้ดูอีกนะครับ เราถ่ายหน้างานใหม่ครับ พวกเรามีสาระครับ ไม่เอาเปรียบลูกค้าครับ ติดต่อทีมงานพวกผมได้โดยเสียสมศักดิ์ครับอำเภอบ้านดุงครับ ตำบลดงเย็นครับ รถขุดคูโบต้าแปดตัน ทำงานได้ดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปหน้าตอนทำเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกนะครับ สวัสดีครับ